สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับลูกกวาดแล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กวาดก็จะมาบอกขั้นตอนนะคะ การทำวีซ่าจีนหลังจากที่เปิดจากโควิดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ประเทศจีนเขาก็เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวกันได้แล้วนะคะ แล้วก็คนไทยอ่ะไปทำวีซ่าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าท่องเที่ยวนะไปเรียนต่อหรือว่าแบบ business นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะขั้นตอนไปหมดเลยรวมถึงเอกสารด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนิดหน่อยนะคะ หลังจากช่วงก่อนโควิดเนาะยังไงวันนี้กวาดก็จะมาพาเพื่อนๆเตรียมเอกสารนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะ แล้วก็ขั้นตอนการทำเป็นยังไงค่าวีซ่าฟรีเนี่ยเท่าไหร่สำหรับคนที่อยากจะไปทำเองนะคะสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือพาสปอร์ตของเรานะคะ ต้อง make sure ก่อนนะว่าพาสปอร์ตเราอ่ะมีอายุมากกว่า 6 เดือนนะคะ แล้วก็มีหน้าว่างค่อนข้างที่จะเพียงพอ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่พาสปอร์ตหมดอายุนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปเก่าที่กวาดเคยทำไว้ได้นะคะทำพาสปอร์ตตอนนี้เปิดให้ทำเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วก็มีให้ทำหลาย ๆ ที่นะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกมาก ๆ เลยค่ะ นอกจากพาสปอร์ตตัวจริงแล้วนะคะ ก็อย่าลืม Copy นะคะหน้าข้างในพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ทุกๆหน้าที่มีการใช้งาน รวมถึงถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยได้วีซ่าจีนมาแต่ก่อนนะคะ เป็นพาสปอร์ตเก่าเนี่ยก็สามารถ Copy ไอตัวหน้าพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าจีนที่เคยได้มาด้วยนะ อันต่อมานะคะก็คือรูปถ่ายพื้นหลังสีขาว 2 รูปนะคะ เราก็ไปถ่ายที่ร้านถ่ายรูปเลยค่ะ ประมาณ100เดียวเขาก็จะให้มาทั้งตัวไฟล์นะคะ แล้วก็รูปจริงนะคะ ไฟล์เนี่ยเราต้องเอาไปอัปโหลดตอนที่เราจองคิวนะคะ ส่วนรูปจริงก็คือเอาติดไปตอนที่ไปสแกนหน้าสแกนนิ้วนะคะ ที่สถานที่ที่เราทำวีซ่า ถัดมาค่ะก็จะเป็นตัว Chinese Visa Application Form นะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกวาดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ หน้าตาแบบฟอร์มก็จะเป็นแบบ
กรอกชื่อกรอกที่อยู่กรอกวัตถุประสงค์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณ4 5 6หน้านะแล้วก็
สิ่งที่ต้องเตรียมต่อมานะคะ ก็จะเป็นหลักฐานการจองโรงแรมนะคะ แล้วก็หลักฐานการจองตั๋วเครื่องบินนะคะขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมาเพื่อเป็นเอกสารประกอบการขอวีซ่านะคะ ในครั้งนี้ที่มาประเทศจีนนะคะก็ขอมาเป็นแบบ business visa นะคะ ก็เลยต้องมีตัว invitation letter นะคะ หรือว่าหนังสือเชิญจากงานฝั่งนี้นะให้เรามา ในหนังสือเชิญนอกจากจะต้องมีข้อมูลเราแล้ว ก็จะต้องมีข้อมูลผู้ที่เชิญนะคะ ที่อยู่ผู้ติดต่อนะคะ หรือว่าลายทรงลายเซ็นแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้มันเรียบร้อยนะคะ จะได้รู้ว่าเขาเชิญเรามาจริงๆ ต่อมาสิ่งที่ต้องใช้สำหรับ business visa นะคะ ก็จะเป็นตัว work certificate นะคะ ก็ขอได้จาก HR ของบริษัทเลยนะคะ รวมถึงพวก bank statement หรือว่า bank certificate นะคะ สามารถขอได้จากธนาคารนะ เอามาเผื่อไว้ก่อน แต่ก็คือรอบกวาดอะไม่ได้ใช้ค่ะ และสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ apply ในระบบการจองคิวทำวีซ่าจีนนะคะ ค่ะและเอกสารอันสุดท้ายที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือใบ appointment form นะคะ ก็คือจะได้หลังจากที่เรากรอกข้อมูลของเราในระบบของเขาไปแล้วนะ เขาก็จะมีตัวใบนัดหมายนะคะ ให้เราปริ้นอันนั้นออกมาด้วย อันนั้นก็จะมีตัววันและเวลาที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ ทาบนิ้วถ่ายรูปนะคะ ที่สถานที่ทำวีซ่า อันนั้นก็ต้องปริ้นมาด้วยนะค่ะและสำหรับขั้นตอนการขอวีซ่านะคะ ให้มีการจองคิวมาก่อนล่วงหน้านะคะ เพื่อลดจำนวนคนที่ไปขอนะ แต่ความจริงก็คือคนแน่นมาก คิวเยอะมาก อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปในเว็บไซต์ของเขากรอกข้อมูลนะคะ
ข้อมูลส่วนตัวที่อยู่การศึกษารายได้ ประสงค์ในการมาที่พักอาศัยในประเทศจีนอะไรต่างๆนานาตามแบบฟอร์มเลยนะ
พอกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บอะค่ะเขาก็จะให้เรากดจองคิวแล้วก็ดูเลยว่าคิวเร็วที่สุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะต่อมานะคะขั้นตอนถัดไปหลังจากที่เราเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วจองคิวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาถึงขั้นตอนการเดินทางไปทำวีซ่านะคะในวันและเวลาที่เราจองเอาไว้เนาะสำหรับที่ที่เราจะไปทำวีซ่านะคะก็คือตึกธนภูมินะจะอยู่บนถนนเพชรบุรีนะคะอยู่ติดถนนเลยที่การไปนะคะก็เพื่อนๆสามารถเปิด map นะแล้วก็ตาม map ไปได้เลยถ้าเกิดขับรถเองนะคะจะมีที่จอดรถหรือถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแต่ว่าจอดฟรีได้1ชั่วโมงนะคะแล้วชั่วโมงถัดไปชั่วโมงละ20 บาทวันนั้นกวาดโดนประมาณ100เพราะว่ารอนานมากนะคะข้างบนก็คือปั๊มให้ได้แค่1ชั่วโมงนะแต่เพื่อนๆสามารถนั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้นะคะนั่งรถไฟฟ้าไปลงสถานีเพชรบุรีนะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะพอขึ้นมาปุ๊บจะเจอวินมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นต่อมาเลยครับบอกเขาว่ามาที่ตึกธนภูมินะคะมาทำวีซ่าเขาก็มาจอดให้หน้าตึกเลยอันนี้ก็จะสะดวกที่สุดค่ะรถไม่ติดด้วยวันที่มาทำวีซ่านะคะควรมาอย่างน้อยล่วงหน้าก่อนเวลาที่เราได้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะมาถึงปุ๊บให้ขึ้นไปชั้น5นะคะเราก็ไปต่อคิวอยู่หน้าห้องสำหรับวีซ่าเลยถ้าเกิดใครที่ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะกว่าจะบอกว่าทุกคนอย่าลืมกดเงินสดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าทำวีซ่าหรือว่าค่าที่จอดนะคะเขาจะรับเป็นเงินสดอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นต้องกดเงินสดไปด้วยสำหรับ step แรกนะคะคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าที่ใส่ชุดแบบเป็นตำรวจนะคะเขาก็จะเช็ค appointment ของเรานะคะว่าเราเนี่ยมาตรงกับเวลาที่เราได้จองเอาไว้หรือเปล่านะคะไม่ได้ว่าใครเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปนะหลังจากนั้น step ที่2นะคะหลังจากที่เขาให้เราเข้าไปในนั้นแล้วปุ๊บอะเราก็ต้องไปต่อคิวช่องที่1นะคะเพื่อเช็คเอกสารนะคะแล้วก็เช็คตัวใบจองคิวมาด้วยนะคะเขาก็จะเช็คเอกสารให้เราตรงนี้ว่าอันไหนต้องใช้อันไหนไม่ต้องใช้นะคะแล้วก็ตรงไหนที่เรายังไม่ได้เซ็นเขาก็จะให้เราเซ็นตรงนี้ได้ค่ะพอเอกสารของเราเรียบร้อยจากช่องที่1นะคะเขาก็จะปริ้นบัตรคิวต่อมาให้เรานะคะบัตรคิวอันนี้จะขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะก็คือรอคิวทำวีซ่านะคะนานมาก step ต่อไปนะคะหลังจากที่เราโดนเรียกคิวตัว A ไปสัมภาษณ์แบบเบื้องต้นนิดๆหน่อยๆจะไปทำอะไรที่จีนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะถ้าเขาโอเคกับข้อมูลของเราแล้วปุ๊บเขาก็จะให้คิวที่2เรามาค่ะซึ่งจะขึ้นต้นด้วยตัว H นะคะเราก็ไปรอคิวตัว H กัน step ของคิวตัว H นะคะก็คือจะเป็น step ที่ให้เราปั๊มนิ้วนะคะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะว่าแบบรูปของเราตัวจริงเนี่ยตรงกับที่ในวีซ่าที่ขอแอปพลิเคชันมาหรือเปล่านะคะ step เนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราปั๊มนิ้วเสร็จถ่ายรูปเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็จะปริ้นตัวใบนัดรับเล่มมาให้เรานะคะแล้วก็แจ้งเราว่าต้องไปจ่ายเงินที่ไหนที่ไหนนะคะแล้วก็จะปริ้นคิวจ่ายเงินซึ่งเป็นตัว J มาให้เราอีกอันนึงนะคะค่ะและสำหรับค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าของกวาดในครั้งนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่ากวาดทำเป็นแบบ business นะเข้าออก1ครั้งภายใน30วันนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าของเพื่อนๆที่เป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะเข้าออก1ครั้งหรือว่าวีซ่าท่องเที่ยวเข้าออก2ครั้งหรือว่าเป็น business เหมือนกันแล้วเข้าออก2ครั้งนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันออกไปนะคะยังไงก็กวาดแปะตารางค่าใช้จ่ายที่กวาดแคปมาให้จากในเว็บนะคะให้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้และสำหรับระยะเวลาในการรอวีซ่าของกวาดนะคะกวาดไปทำสมมุติว่าเป็นบ่ายวันที่1ละกันกวาดอาจจะได้วีซ่า บ่ายวันที่ 3 นะคะ ซึ่งของกวาดเนี่ยเป็นแบบ Express แล้วนะ เพื่อนๆที่วางแผนจะทำวีซ่าจีนนะคะ จองคิวมาก่อนล่วงหน้าหน่อยนึงนะ เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เราจะได้ทำกันทันนะคะ นี่นะคะก็เป็นวีซ่าจีนที่เราได้มาแล้วนะคะวีซ่าจีนแบบใหม่อ่ะมีรูปถ่ายให้ตรงนี้ด้วยนะ แบบเก่าก็จะไม่มีรูปถ่ายนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลนะที่ทำไมเราต้องไปแบบปั๊มนิ้วแล้วก็สแกนหน้าด้วยหรือเปล่าที่นั่นหรือเปล่า หรือว่าไม่แน่ใจว่าสามารถทำออนไลน์ได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดใครแบบมีประสบการณ์หรือว่ารู้ข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะคะ ค่ะแล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็สามารถกดไลค์นะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ออกไปให้สำหรับคนที่เขากำลังวางแผนว่าจะมาท่องเที่ยวที่ประเทศจีนนะที่กำลังทำวีซ่าอยู่ก็ให้เขามาดูคลิปของกวาดได้นะคะ กวาดอาจจะมีบางจุดที่พูดเร็วไป หรือว่าตรงไหนที่ไม่เคลียร์ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ยังไงกวาดจะกลับมาตอบให้เร็วที่สุดนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกวาดด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแปลกๆสนุกๆพาไปเที่ยวหรือว่าไปกินที่ไหนนะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย